อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายของซีซั่นแรกแล้ว และเราจะจบด้วยคำถามที่ใหญ่ที่สุดของธรรมะ
ใช่ค่ะ คำว่าพุทธะที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ไม่ได้หมายถึงแค่พระพุทธเจ้า แต่มันคือความตื่นรู้ที่อยู่ในใจทุกคน พี่คะ หนูเคยคิดว่าพุทธะคือคนเดียวพระศากยมุนี แสดงว่าจริงๆแล้วพุทธะคืออะไรกันแน่คะ
คำว่าพุทธะแปลตรงๆว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดียวครับ ใครก็ตามที่รู้เท่าทันความจริงของชีวิต ละกิเลสได้ ไม่หลงยึดติด ก็เป็นพุทธะได้
แปลว่า เราเองก็มีแววจะเป็นพุทธะถ้าฝึกใจให้ตื่นรู้
ถูกต้องที่สุดครับ พุทธะไม่ได้ผูกขาดอยู่ที่คนหรือศาสนา แต่มันคือธรรมชาติของใจที่รู้แจ้ง
ดูที่จอกันค่ะทุกคน ซ้าย พระพุทธเจ้าเปล่งแสงส่องสว่าง กลาง คนธรรมดานั่งสมาธิอยู่กลางชีวิตวุ่นวาย แต่มีรัศมีเบาๆจากใจ ขวา หัวใจสว่างกลางหมอกเขียนคำว่าพุทธะอยู่ในใจ
ภาพนี้สื่อว่าพุทธะไม่ใช่ภาพลักษณ์แต่คือสภาวะที่ตื่นแล้ว ถ้าใจเราตื่นจากความหลง แม้ยังไม่สมบูรณ์ก็เดินบนทางพุทธะแล้วครับ
สรุปธรรมะตอนนี้นะคะ พุทธะคือใจที่รู้ทันความจริง และไม่ยึดติดกับสิ่งใด
แล้วถ้าคุณเริ่มเห็นความจริงในใจตัวเอง เริ่มปล่อยวางได้แม้เพียงนิดเดียว คุณก็กำลังเดินอยู่บนทางพุทธะแล้วครับ
จบตอนนี้ หนูอยากบอกว่า ธรรมะไม่ได้อยู่บนหิ้ง แต่อยู่ในใจที่พร้อมจะรู้ แล้วเจอกันในซีซั่นต่อไปนะคะ